ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่ วัดอัมพวันนะครับ วัดอัมพวัน นี่เขายกสูง สมบูรณ์แบบ มีต้นไม้ดูเขาค้ำยันไว้อย่างดีเลยนะครับ นี่ ชูชกนะครับ สาธุชกสาธุสาธุกับพระพิฆเนศนะครับ ครับ เสียงนกแก้วโม่งดังตลอด <laughs> นี่โอ้สวยงามมากเลยมุมนี้ นะ วัดอัมพวันนี่เป็นศาลาเก่าแก่นะครับ ครับ สวยงามมากครับนี่ครับ นะ ร้องกันอย่างมีความสุขก็แสดงว่าอยู่ที่นี่เขาอนุรักษ์เนาะ ร้องกันทั่ววัดไปเลยครับ ครับก็คลิปวัดอัมพวันก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งก็เป็นกำลังใจ สวัสดีครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่ วัดอัมพวันนะครับ วัดอัมพวัน เป็นวัดเก่าแก่แห่งหนึ่ง อีกวัดหนึ่งนะครับ อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับตำบลบางม่วง บางใหญ่นนทบุรี ครับวัดอัมพวัน เดี๋ยวเราจะลอง เดินเข้าไปชมด้านในกันครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ จริงๆวัดนี้ก็มีสิ่งสวยงาม ครับ ก็คือ มีหอไตรกลางน้ำที่สวยงามมากนะครับยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะลอง เดินดูคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเดินเที่ยวชมครับ วัดอัมพวันครับ บางม่วงบางใหญ่นนทบุรีครับ ไปครับ เดี๋ยวไปชม ด้านในกันครับ นี่อันนี้ได้เป็นที่จอดรถนะครับ เดี๋ยวลองเดินชมดู โอ้นี่ครับ จุดแรกเรา ได้เห็นด้านหน้าแล้วก็เป็นหอไตรนะครับ นี่มีหอไตรกลางน้ำ โอ้มีรอยพุทธ มีมณฑปรอยพระพุทธบาท เป็นโบราณสถาน นี่ครับ เดี๋ยวเรา เดินชม หอไตรกันก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหอระฆัง ด้านนอกเป็นอุโบสถนะครับ นี่ก็หอไตรกลางน้ำ ยังดูสมบูรณ์ สวยอยู่เลยครับ นี่เขายกสูง สมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบมากเลยครับ ยกสูง นี่ครับหอไตรกลางน้ำ นะครับ มีความงดงามนะครับ มีช่อฟ้า ช่อฟ้าใบละกา ยังดูสมบูรณ์แบบอยู่เลยนะครับ ครับวัดอัมพวันนะครับ บางม่วงบางใหญ่นนทบุรีครับ เดี๋ยวเราจะลองดูตรงนี้ได้เป็นกุฏิพระนะครับ นี่ครับอยู่ติด ริมคลองบางกอกน้อย นี่ครับความงดงาม ยังรักษาไว้ได้ อย่างงดงามมากครับ นี่แสดงว่ามีเรือโอ้นี่ก็หอไตรกลางน้ำเป็นโบราณสถานวัดอัมพวันนะครับ นี่กุฏิพระ นี่ก็มีเรือนะเช้าๆ พระท่านน่าจะไปออกบิณฑบาตด้วยนะครับโดยทางเรือนะครับ แต่บันไดก็พังแล้วนะครับ ครับ ครับเดี๋ยวเราเดินออกไปด้านนอกกันครับไปชมจุดอื่นกันนะครับ ไปครับ ครับเดี๋ยวเราเดินไปดูด้านนอกกันนะครับโอ้มีหมานะครับมีหมา โอ้ดูต้นไม้ครับมีเสียงนกแก้วโม่งร้อง เสียงตัดหญ้า นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง โอ้เดินไปชมดู นี่ครับ โอ้มีรังนกแก้วโม่งครับ มีต้นไม้ดูค้ำยันไว้อย่างดีเลยนะครับ นี่ โอ้สูงใหญ่มากเลย นี่ครับ เราแอดมินก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นต้นอะไร ครับแต่ดูใหญ่มาก ได้ยินเสียงนก ร้อง โอ้นี่ครับ โอ้สูงมากเลยครับ นะครับ นกแก้วโม่งมีรังอยู่แสดงว่าแถวนี้นกแก้วโม่งเยอะนะครับ ที่แอดมินพอรู้มากก็คือว่าที่วัดมะเดื่ออีกแห่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีนกแก้วโม่งอยู่เยอะ ด้านนู้นก็เป็นอุโบสถนะครับ อุโบสถ แต่ว่า อุโบสถ น่าจะปิดครับ นี่อันนี้เดี๋ยวเรามาดู สิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของทางวัดนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น เหมือน ไม่ทราบแอดมินจะเรียกถูกไหมครับ เรียก ชูชกนะครับ สาธุชกสาธุสาธุกับพระพิฆเนศนะครับ นี่ครับอุโบสถปิดครับนะอุโบสถปิดเราเข้าไปไม่ได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเดินชมด้านนอกกัน นะครับ มีอุโบสถสวยงามครับ อุโบสถก็ยกสูงนะครับแต่ปิดนะครับ นั่นอันนั้นเป็นคงเป็นศาลาครับ ศาลาการประเรียนเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านมา นี่คือด้านนี้เป็นอุโบสถแต่ปิดนะครับ ด้านที่ปิด ครับวัดอัมพวันนี่ครับก็จะอยู่ ติดคลองบางกอกน้อย นะครับหรือที่ปัจจุบันก็เรียกคลองอ้อมนนท์นะครับ นี่ เดี๋ยวเราลองเดินชมกัน ดูบรรยากาศไปแต่เสียงตัดหญ้าดังมาก ไปได้อุโบสถปิด นี่ครับ เดี๋ยวเราจะอ่านประวัติคร่าวๆนะครับ นี่ วัดอัมพวันนะครับตั้งอยู่ริมคลองบางกอกน้อยหรือคลองบางม่วง นะครับตำบลบางม่วงบางใหญ่นนทบุรี จากเอกสารประวัติดังกล่าวนะครับ ในสมัยพระเจ้าปราสาททอง ได้อพยพไพร่พล หนีระบาดมาพักในตำบลบางม่วง นะครับและมีผู้ใจบุญไม่ปรากฏนาม มีจิตศรัทธาสร้างวัด ขึ้นชื่อว่าวัดบางม่วง ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดอัมพวันนะครับ นี่ครับภายในวัดมีโบราณสถานที่สำคัญได้แก่หอไตรกลางน้ำ มณฑปรอยพระพุทธบาท ศาลาท่าน้ำและเจดีย์ทรงปาง ครับเดี๋ยวเราไป เดิน ชม มณฑปกันดีกว่านะครับ นี่ครับเห็น มีมณฑปอยู่โอ้แต่ปิดนะครับมณฑปก็ปิด นี่ครับมีเจ้าหน้าที่ก็ตัดหญ้าเสียงดัง นะ ครับเสียงนกแก้วโม่งดังตลอด มณฑปปิดนะครับคงไม่ได้เปิดขึ้นไปนะเราคงไม่ได้ขึ้นไป นะครับ เราก็เดินชมบรรยากาศรอบๆกันแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็น ศาลา ท่าน้ำ น่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นหลังใหม่นี่ครับมีเสียงนกแก้วโม่ง ร้องตลอดเวลาเลยนะครับดูครับ โอ้ นี่ครับโหคลองน้ำเต็มครับวันนี้ คลองน้ำเต็ม นี่ครับคือ จะเป็นรอยต่อรอย เชื่อมต่อ น่าจะเป็นคลองบางม่วงคลองบางกอกน้อยครับ นี่ครับคือบรรยากาศ ริมคลองริมวัดนะครับ นี่ครับ ก็จะดูร่มรื่นสวยงามนะครับมีสะพานเดินข้ามไปด้วย ครับแต่เราคงไม่เดินไปนะ <laughs> นี่ครับหมู่บ้านฝั่งนู้นสวยงามมาก ครับ นี่คือริมคลองครับ คลองบางม่วงโหมีเรือมา พอดีเลย เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศ นี่ครับมีเรือชาวบ้านมาพอดีเลย โหได้ยินเสียงเรือมาพอดีเลยครับ เป็นเรือของชาวบ้าน วิ่งผ่านมาพอดี เราก็ได้เก็บชมบรรยากาศนี่ครับ นี่ เป็นภาพที่ ในเมืองก็ไม่ค่อยได้เห็นง่ายๆนะครับ ฮะ โอ้นี่ครับ เป็นเรือวิ่งผ่านมาพอดีเลย นะครับ โอ้เรือพานักท่องเที่ยวมาเที่ยว นะครับ เป็นเรือนักท่องเที่ยวไม่ใช่เรือชาวบ้านครับ โอ้ <laughs> เป็นเรือนักท่องเที่ยวครับโอ้ สวยงามมากบรรยากาศ นึกว่าเรือชาวบ้านเป็นเรือนักท่องเที่ยวครับ ครับ นะครับเดี๋ยวเราก็ ลองเดินริมไปนะครับ ตรงนู้นเสียงดังเขาตัดหญ้านะครับ มีเจ้าหน้าที่ตัดหญ้าอยู่ ครับนี่เราดูบรรยากาศริมคลองฝั่งนู้น เป็นอะไรที่สวยงามมากครับบรรยากาศแบบนี้ ครับวัดอัมพวันนะครับ อยู่ที่บางม่วงบางใหญ่ นี่อันนี้เป็นมณฑปรอยพระพุทธบาทนะ เสียดายที่ ไม่ได้เปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินวนสักรอบโอ้นู่นครับนู่นก็มีเรือท่องเที่ยวนะครับ เรือท่องเที่ยวฝรั่ง นี่เดี๋ยวเราจะลองเดินไปด้านบนนิดนึง ขึ้นไปชมบรรยากาศด้านบน โอ้นี่มีชาวบ้านลอยกระทงกันนะ นี่เราเดินขึ้นสะพานเลยครับนี่ เดินขึ้นสะพานมา โอ้ มา ให้ FC ได้ชมบรรยากาศด้านบนนะครับ นี่ครับ นี่ครับมุมบนนี่มุมบน ครับมุมบน นี่โอ้สวยงามมากเลยมุมนี้ นะ นี่ครับเป็นคลอง ตรงนี้น่าจะเป็นคลองบางม่วงนะ ครับด้านหน้าเป็นคลองบางใหญ่ นี่ครับมณฑป พระพุทธบาทโหอันนี้เป็นปางนะครับนี่ครับเดี๋ยวเรา นู่นครับ ตรงนู้นก็จะมี เป็นคลองตัดนะครับนั้น เป็นคลองบางกอกน้อย ปัจจุบันก็น่าจะเรียกคลองอ้อมนนท์นะครับ เดี๋ยวเราเดินลงครับ ให้ FC ได้ชมบรรยากาศ โทษทีครับ วัดเก่าแก่ อีกวัดหนึ่งนะครับ ของจังหวัดนนทบุรี อุ้ยดูกล้วย ปียาวแล้วไม่มีคนตัด ไปครับเดี๋ยวเราลองเดินรอบๆเก็บชมบรรยากาศรอบๆ นี่ครับ เดี๋ยวเดินไปรอบๆนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย <coughs> มาแวะชมตรงปาง นี่ครับดูด้านมุมนี้ นะครับ เป็นปางเก่าแก่ นะครับ ก็มีบ้านเรือนเก่าๆนะครับนี่ครับ บ้านเรือนริมน้ำเก่าๆ สวยงามมากเลยบรรยากาศแบบนี้นะครับ หาชมยากนะ แอดมินชอบนะครับแบบนี้สวย นี่ครับตรงนี้เป็นคลองบางม่วงนะ ครับ อันนี้เราเดินเลาะๆ คลองนะครับ นี่ฮะคลองบางม่วงเนี่ยแสดงว่าในนี้เข้าไปเป็นคลองบางม่วง ครับ นู่นอันนู้นแอดมินมองไม่ออกว่าเป็นคลองอะไรนะครับ แต่ว่าแอดมินเคยทราบว่า น่าจะเป็นคลอง อ้อมนนท์นะครับเดิมก็เป็นคลองบางกอกน้อย นะครับ นี่เดินตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึง นะครับเดี๋ยวเราเดินออกไป จุดอื่นกัน เดินไปต่อจุดอื่นกันก่อนครับ นี่ครับอันนี้บรรยากาศเราเดิน บนริมชาย คลองนะครับก็จะ ค่อนข้างจะ ต้องระมัดระวังนิดครับ ให้ชมบรรยากาศ ริมคลองครับ ครับเดินนิดนึง นี่เป็นบรรยากาศริมคลองนะครับ นี่ บรรยากาศริมคลอง คลองบางกอกน้อย แต่ปัจจุบันนี่ ตรงจุดนี้เขาจะเรียกคลองอ้อมนนท์นะครับ ถ้าแอดมิน จำไม่ผิดโหนี่เขามีเรือแม่ค้ามาออกมาจากคลอง พอดีครับนะครับ เรือออกจากวิ่งออกจากคลองพอดีเลย นะครับ ครับเรือวิ่งออกจากคลองพอดีเลยครับ ไปครับเดี๋ยวเราเดินต่อครับ เราเดินต่อ นี่เป็นริมคลอง เป็นริมคลองนะครับ ครับ เสียง <coughs> เขาตัดหญ้าเขาพักแล้วเดี๋ยวเรา เดินไปที่ <coughs> องค์พระกันครับ นี่ครับวัดอัมพวันวัดอัมพวันครับ วัดอัมพวันบางใหญ่ นนทบุรีครับ นะครับ ก็เข้าได้ทั้งสองทางนะครับ คือเดิม ก็ คงจะเป็น เข้าทางด้านทางน้ำนะครับเป็นหลักนะครับในสมัยโบราณ นะครับแต่ว่า ปัจจุบันนี้ก็ใช้เป็น เข้าไป เป็นทางถนนกันเป็นส่วนใหญ่ครับนี่ครับหน้าวัดนะครับ วัดอัมพวันนี่เป็นศาลาเก่าแก่นะครับ ครับ เป็นวัดเก่าแก่ วัดหนึ่งของเมืองนนท์เลยครับนี่ครับ นี่วัดอัมพวันนะครับ บางม่วงบางใหญ่นนทบุรี นะครับ นี่อันนี้ก็ดูมุมนี้โหนี่ครับเป็นแก้วโม่งจริงๆครับ แอดมินได้เห็น ป้ายแล้วครับ ครับ วัดอัมพวันครับ วัดอัมพวัน บางม่วง บางใหญ่ นนทบุรีครับ นี่ครับเป็นศาลา ท่าน้ำเราไม่เดินไปตรงนู้นนะ หรือเดินไปดูหน่อยก็ได้เนาะเมื่อกี้เห็นมีป้ายอะไรก็ไม่รู้ นี่ครับ นี่เป็นน่าจะเป็นแหล่งนิเวศวิทยานกแก้วโม่งนกแก้วโม่งครับ นะ อ๋อเป็นป้ายกฐินสามัคคีนะครับ วัดอัมพวันวันเสาร์ที่2พฤศจิกาก็คือผ่านไปแล้วนะครับ เอ๊ะ เสาร์ที่2พฤศจิกา2567โอ้ผ่านไปแล้วครับผ่านไปแล้ว ผ่านแล้วครับ แอดมินก็สับสน <laughs> แอดมินสับสนไปครับเดี๋ยวเราเดิน ไปดู ด้านในนู้นกันดีกว่านะครับ นี่ก็จะเป็นแหล่งแสดงว่าเป็นแหล่งนิเวศวิทยา เป็นที่ นกแก้วโม่งได้อาศัยอยู่ <coughs> มีรังอนุรักษ์ แอดมินจำไม่ได้ว่านี่ต้นอะไรนะครับ ที่แก้วโม่งอยู่แต่ก็ทำรังไว้ นี่ครับเดี๋ยวเราเดิน ชมตรงจุดนี้นิดนึง เสียดายมณฑปไม่ได้เปิดนะครับ นี่ครับมณฑปไม่ได้เปิด นี่พอดีเขาหยุด พัก <laughs> หยุดพัก เขาหยุดพักตัดหญ้า นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น หลวงปู่ทวดนะครับ สวยงามมากครับนี่ครับ หลวงพ่อแอดมินไม่แน่ใจหลวงพ่ออะไรนะครับ แอดมินคงจะไม่เอ่ยนะครับเดี๋ยวผิดพลาด ครับสวยงามมากแต่นี่องค์นี้หลวงปู่ทวดนะแอดมินจำได้ นะครับด้านนู้นก็จะเป็นมณฑปรอยพระพุทธบาท นะ ขึ้นจดทะเบียนขึ้นเป็นโบราณสถาน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระปางต่างๆนะครับน่าจะเป็นของเก่าแก่นะครับ นี่ สาธุสาธุ นะ น่าจะเป็นของเก่าแก่เนาะ ครับ สาธุสาธุ นี่ครับที่แอดมินบอก นี่คือองค์ปางครับ องค์ปางเก่าแก่ วัดอัมพวันนะครับ นะ สวยงามมาก สวยงามมากๆครับ เดี๋ยวแอดมินจะให้ดูมุม เต็มๆนะขององค์ปางครับ ก็สวยงามนะ ครับเมื่อกี้ที่เราเดินในด้านหลังองค์ปางด้านนู้นข้ามสะพานนะครับ นี่ครับ ครับวัดอัมพวันก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งนะครับ ก็มีจุดที่น่าสนใจ ก็มีหอไตรกลางน้ำ มีมณฑป พระพุทธบาทจำลองครับ แต่ว่าเรามาวันนี้เสียดายปิด แล้วก็เป็นแหล่ง นิเวศวิทยา ของนกแก้วโม่งครับเนี่ย นี่ร้องกัน เสียงดัง <laughs> นะ อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ครับสาธุสาธุ ร้องกันอย่างมีความสุขก็แสดงว่าอยู่ที่นี่เขาอนุรักษ์เนาะ นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปละนะประมาณนี้ นี่ครับวัดอัมพวัน จังหวัดนนทบุรี บางม่วงบางใหญ่ ต้นอะไรท่านมินไม่แน่ใจนะ ต้นอะไร นี่ครับดูบรรยากาศรอบๆอยู่ริมคลองครับ ริมคลอง อย่างนี้ศาลาริมน้ำ แล้วมีอุโบสถ อยู่ด้านหน้านู้นแต่อุโบสถปิดนะครับ นี่ อุโบสถวัดอัมพวัน นี่ครับ นี่อันนั้นก็จะเป็นมณฑปรอยพระพุทธบาท เป็นโบราณสถานนะครับวัดอัมพวันจังหวัดนนทบุรี นะครับอันนี้ FC ก็ไม่แน่ใจนะ ว่า กรมศิลป์ ได้มาขึ้นทะเบียนไว้หรือเปล่านะครับ นี่ครับ นี่ สวยงามมากๆครับ มีมณฑป มีหลวงปู่ทวด นะครับแล้วก็ องค์พระ โอ้เสียงนก ร้องอย่างมีความสุขครับ <laughs> นกแก้วม่วง อันนี้ก็เป็นอุโบสถนะครับงดงามครับ อุโบสถงดงาม วัดอัมพวันครับ บางม่วงบางใหญ่นนทบุรีครับ นี่ครับให้ชมบรรยากาศ เสียดายที่เราไม่ได้เข้าไปในอุโบสถนะครับ อุโบสถก็จะ ปิดเสียดายนิดนึง นี่ดูเสียงนกแก้ว ร้องอย่างมีความสุข ร้องกันทั่ววัดไปเลยครับ ครับก็คลิปวัดอัมพวันก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งก็เป็นกำลังใจ ให้ช่องเราด้วยนะครับช่องลุงกับป้าพาถ่ายทำนะครับ เราก็ไปเจอคลิปใหม่ คลิปหน้านะครับ ส่วนวัดอัมพวันคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ นะครับ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ